ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ของทั้งช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมเบาหลุดพาพี่พาน้องครับมาเลือกมาเบิ่งเอางัวงามจากหนาคอกหนาฟาร์มอีกคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับกับพาพี่พาน้องครับมาอยู่ที่คอกของคุณพ่อวิเชียรครับผมพิกัดนี้ครับบ้านวังหินครับตำบลหนองแดงครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีงัวงามชุดที่เด็ดครับผมพี่น้องครับเป็นชุดไม่เหมือนเลยได้อพี่น้องเด้อทุกโตนะครับทุกเบอร์มาฝากพี่ฝากน้องครับผมเห็นบอกว่าเป็นชุดคู่ครบแม่ลูกครับ สองได้สามกับมีแมันบ่คือจังได
2 รุ่น 3ครับ
สองรุ่นสามเนาะครับเนาะครับผมสองรุ่นสามกับมีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับมาฝากมาแบ่งกันนะครับราคาก็คือเก่าครับผมพี่น้องครับเอาเป็นราคาที่เกษตรกรเขาจับต้องได้ว่าซั่นครับบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องครับเขามาแล้วจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลยสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดี FC ตลาดนัดงัวออนไลน์นะครับมื้อนี้ก็คือเก่าล่ะครับ มีงัวมาตอนพี่ตอนน้อง ไปเลี้ยงนะครับสำหรับที่กัดนะครับอยู่บ้านวังหินตำบลหนองแดงครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับเบอร์โทรก็096 740 9209ครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ครับ Facebook กับวิเชียรแทนชินนะครับ
ครับผม
สำหรับการรับประกันของผมกับรับประกันนะครับ1 เดือนนะครับรับประกันขาโทกขาเทือนนะครับหนาด้างทางดอกที่1 เดือนนะครับ รับประกันให้พี่น้องให้สบายใจเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
บัดนี้การระยะทางขนส่งกะ100 โลส่งฟรีครับ
ครับผมคลิปนี้
บัดนี้ก็ส่งได้ทั่วไทยแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วแต่ที่จบการพูดคุยกันนะครับเรื่อง
นี่ครับ
ระยะทางผมก็ส่วนมากก็ได้เป็นส่งฟรีให้พี่น้องแหละครับ
ครับผมเอานี่ครับมื้อนี้ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกพี่น้องครับผม
ครับผมก็สิจบกันส่งฟรีให้พี่น้องคือเก่า
ครับผม
พี่น้องมั่นใจได้เลยนะครับสำหรับ
ครับ
ฟาร์มเฮานะครับ
เอาครับผมบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะครับเบอร์แรกเอาตัวไหนครับ
ครับผม เบอร์แรกเอา แม่ลูกเอาคู่นี้ก็ได้ครับเนี่ยงามๆเนี่ยครับแดงๆงามๆเนี่ย
เอานี่เลยเนาะนี่ครับ ได้ยืนอยู่น้ำกันแล้วพี่น้องครับผมเอาคู่กันแล้วไม่แค้วกันหรอกเบิ้งครับบัดนี้เบิ้งสิพาเบิ้งคู่นี่ครับ อันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อครับผม
ครับผม
เอารายละเอียดจังไหนครับ
เป็นแม่ลูกแรกครับนี่เป็นลูกตัวแม่นะครับเป็นแม่ลูกแรกลูกแดง เข้มเลยครับตัวนี้ครับ
นี่ครับแม่ลูกแรกลูกแดงเข้มๆครับ
ครับผม
หนาๆครับอันนี้ลูกจักเดือนแล้วลูกพอไหนครับ
ตัวนี้ลูกได้3 เดือนกว่าครับเป็นลูกของช็อกโกแลตครับตัวนี้
เป็นลูกสาวช็อกโกแลตครับผมพี่น้องครับอายุ3 เดือนกว่าๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาแดงเข้มแดงโบดแดงใหม่ๆเลยพี่น้องครับเบิ้งถ่ายเบิ้งหลังครับเอา
ครับผม
นี่ครับ กกหางใหญ่เครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อครับผมแม่ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
อันนี้140ครับเนี่ย
แม่140พนะพี่น้องครับเบิ้งไกลๆเอานี่เด้อครับผม140ครับผมตัวแม่เพิ่นเป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังหานะครับชุดคูโค้มแม่ลูกมื้อนี้ครับผม
ครับผม ครับ
เอาอันนี้แม่ท้องว่างเนาะ
ครับครับ
นี่ครับแม่ท้องว่างเด้อพี่น้อง ครับเอา ครับเบิ้งเอานะครับสองฝั่งครับ ให้เห็นทุกมุมเลยพี่น้องครับผมแต่ว่าฝั่งนี้มันสีย้อนแสงน้อยหนึ่งนะพี่น้องผมจะเข้าฝั่งนี้ให้ได้หลายที่สุดอ่ะ
ครับผม
นี่ครับคู่นี้ครับเบอร์แรกครับผมบ่โหหลายพี่น้องแดงแดงอยู่อยู่ยุ่ยยุ่ยย่นโตลูกเพิ่นนะครับเนาะคู่แม่ลูกลูกแม่ฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
เอาเบาๆเลยครับฝากพี่ฝากน้อง 22,500 ครับ
22,500 บาทครับผมพี่น้องครับ
ครับผม
เบอร์แรกแหกหมานเอานะครับสองน้อยๆโพโพพี่น้องครับ 25,000 นี่ครับ
ครับผมปันพี่ปันน้องเลยครับเหนียว
22,500 บาทครับผมพี่น้องครับเอา นี่เด้องามๆนี่แหละเบอร์แรกเบอร์หนึ่งครับผม
ครับ
นี่ครับเบิ้งต้นโตไกลๆอีกเทียหนึ่งพี่น้องครับ เอา
ลูกแดงเข้มเลยครับ
ครับงามเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอกสารมีครบเนาะครับเนาะ
ครับผมลูกนี่แดงเข้มเลยครับ
ครับ นี่ครับ ครับผมเอานี่ละเบอร์แรกครับผมบันนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์สองครับ
ครับ
บันนี้มาเบิ้งเบอร์สองครับผมพี่น้องครับเบอร์สองนี่เป็นชุดคู่แม่ลูกคือกัน
ครับผม
ครับอันนี้แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
นี่ครับเอาลูกจักเดือนละครับนี่
ลูกได้เดือนกว่าหนึ่งเนี่ยครับเนี่ย
ครับลูกเดือนกว่าๆเป็นลูกพ่อใดลูกบ่ครับ
อันนี้บ่มีเอกสารครับเนี่ย
พอบ่ชัดเจนครับผมพี่น้องครับ
ครับผม
แม่อ้างไงเด้อพี่น้องอันนี้แม่อ้างแบบไงเลย
แต่ว่า ครับเป็นแม่อ้างงามครับเนี่ยกินหญ้านี่ปันเชียงตัดหญ้าครับเนี่ย
<laughs> ครับผมเอา
กินหญ้าเจียงอีหลีครับ
ครับเอาไปเครื่องตัดหญ้าต้องดีพอนี้พอแล้วว่าพี่น้องครับผม
ครับผม
เครื่องตัดหญ้าห้างไปหาซื้อไปเด้อพี่น้องเด้อครับคู่นี้ครับแม่ลูกลูกแม่ลูกได้เดือนกว่าๆเป็นลูกที่ใดเพิ่นครับ
ตัวนี้ลูกที่สองครับเนี่ย
ลูกที่สองแม่ส้นสูงเท่าไหร่
ตัวนี้140บวกเลยครับเนี่ย
140บวกพนะพี่น้องครับเอานี่ครับแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อครับผม
ครับผม
นี่งามๆเลยเดี๋ยวผมพาเบื้องด้านนี้ครับ เอานี่ครับกีบหูดำครับผมพี่น้องครับติดโบสอยู่เด้อนี่ครับ
ครับผม
เบื้องโค้งสางครับแม่อ้างไงครับ
ครับ
นี่ครับเบื้องเรียมโตฟังนี่ครับผม เอาผู้ใดกำลังหาครับเป็นชุดคู่แม่ลูกครับผมพี่น้องครับเมื่อนี้ มีให้เบิ้งแบบจุใจเลยครับผมพี่น้องครับมีแต่ตัวดีๆครับแม่นี่อ้างไงครับใส่บึกอยู่เด้อพี่น้องครับลำๆเลย
ครับผม
ครับเป็นงัวลูกที่สองแม่ กะทิท้องว่างอยู่แหละครับเพิ่งลูกได้เดือนหนึ่งกว่าๆเนาะ
ครับผม ครับ
ครับผมเอาคู่นี้ครับเบอร์สองว่าเท่าไหร่ครับ
เอานี่แม่นถือกลงนะครับ 21,500 ครับเนี่ย
เฮ้ยมาสั่งว่าดิถือไปหนาตัวนี้
ครับผม
เอาเบอร์สองครับผม
ปันพี่ปันน้องแล้ว
21,500นะครับผม
ครับผม
โอ้ยมันแมนวะครับเอา
ซื้อแม่แถมลูกเลยเนี่ย
ครับ สัวไทยไปนี่สุดไปนี่สิบ่เหลืออยู่หาหมื่นน้อยๆนี่บ่เอาครับผม
ครับผม
มึงเอาเด้อพี่น้องครับเบอร์2ครับ 21,500 บาทครับผมคู่นี้ครับ
ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่อันนี้ก็ประกันตำหนิให้ทุกอย่างนะครับเนาะ
ประกันตำหนิเลยครับทุกอย่างเลยครับ
นี่ครับ เอานี่ครับงัวบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อครับผมรับประกันตำหนิให้ครับผู้ใดก็รังหาครับแม่ลูกครับผมอยากได้คู่โคมนี่ก็พอเอาครับ2โพน้อยๆ
ครับ ครับ
ครับผมนี่แหละครับเอาพูดคุยกันได้คือเก่าเนาะครับเนาะ
แมนครับผม
ครับผม100 กิโลเมตรแรกส่งฟรีพี่น้องตากระส่งได้ทั่วไทยนะครับเด้อ
ครับผม
ครับผมบัดจะพาไปเบิ่งเบอร์3ครับบัดนี้ เอาบัดนี้พี่น้องครับมาเบิ้งเบอร์3ครับเบอร์3ก็เป็นชุดแม่ลูกครับแม่ลูกลูกแม่คือกันเด้อพี่น้องครับผมมื้อนี้มีได้ชุดแม่ลูกมาให้เนาะครับเนาะ
ครับบดทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับเนี่ย
ครับ <laughs> อันนี้ครับโบดครับผมแม่นี่เบิ้นสีออกสีใดสีตาลสุกพุ่นติ
สีตาลสุกเลยครับเนี่ย
ครับผมแม่นะครับโบดฉ่ำเข้มเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ลูกแดงดีแดงเข้มครับผมพี่น้องครับ แดงนี่ครับเครื่องกระดำเด้อพี่น้องเด้อโตลูกเพิ่นครับลูกจักเดือนแล้วครับอันนี้
ลูกได้2 เดือนครับเนี่ย
ลูก2 เดือน
ครับผม
ครับอันนี้มีประวัติบ่ครับ
บอครับบ่มีประวัติ
ลูกบ่ชัดเจนดอกพี่น้องแต่ว่าก็เป็นลูกพอพันธุ์ดีแหละเบื้องโตเอาเด้อครับเด้อ
ครับผมเป็นแม่ลูกแรกครับเนี่ย
ครับแม่ลูกโตแรกพะนะพี่น้องครับผมเป็นงัวลูกแรกครับเอานี่ครับงามๆเลยแหละครับผมคู่นี้ก็ได้ครับผู้ใดอยากได้เนาะพี่น้องเนาะครับส่วนสูงแม่เท่าไหร่ครับ
ครับผม ส่วนสูงแม่ก็137 38ครับ
137 38ครับผมพี่น้องกับสูสีเนาะครับเนาะครับผมนี่เอานี่ครับ35บวกบ่หลุดดอกพี่น้องครับผม
ครับผม แมนครับ
เอานี่เด้อครับเป็นงัวลูกแรกครับผมพี่น้องผู้ใดกำลังหานะครับเบิ้งชุดนี้ครับโค้งสร้างครับราคาสิไฟเท่าใดก็ถ้าฟังเบิ้งนะครับเนาะอ่ะฟังราคากันนะครับบัดนี้
คู่นี้นะครับ 19,000 ครับเนี่ย
เว้ยถือไปไหนอีหลีตัวนี้
ครับ <laughs> บันพีปันน้องอีหลีเลยครับ
<laughs> เว้ยเนาะ 19,000 มานะพี่น้องครับผม
ครับผมต่อรองได้ครับ
นี่ครับ
ส่งฟรีครับ
19,000 บาทครับผมรักหนึ่งไต้สองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับคู่นี้ครับผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะราคานี่ก็ส่งฟรีคือเก่าเนาะครับเนาะ
แมนครับผม
ครับนี่ครับเบิ่งเอาครับผมเป็นงัวลูกแรกครับ ลูกนี่แดงเข้มเทียบเลยพี่น้องครับ
ครับผม
แม่ก็ยังสดลูกสวยเลยพี่น้องเด้อนี่ครับผมเอา
แมนครับ
ครับผู้ใดหานะครับอันนี้เบอร์3ครับผม
ครับผม
ถือไปหนาเถอะเนาะวันนี้พอเอ้ย
ถึงมาไปนานแล้วครับเนี่ยปันพี่ปันน้องแล้วครับ
ครับเอา ครับนี่เอาผู้ใดกำลังหาครับงบหน่อยพี่น้องครับมาเอาจังซี่ไปไว้เลี้ยงครับมื้อนี้มีครูแม่ลูกมาฝากครับงามๆเลยเนาะครับเนาะอ่ะครับผมอ่ะบัดนี้จะพาเบิ้งเบอร์4ครับครับผมมาเบิ้งเบอร์4นะครับเด้อเบอร์4นี่ก็เป็นแม่ลูกลูกโตแม่ครับผมอันนี้ลูกนี่ครับนั้นหนาเลยพี่น้องครับนั้นหนาอยู่ๆเลยพี่น้องอันนี้ก็ได้ครับเบิ้งเอาแม่นี่แดงเข้มนะครับเนาะแดงจัดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อครับอันนี้คู่แม่ลูกลูกโตแม่ครับรายละเอียดคู่นี้จังไหนครับ
ครับผม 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 อันนี้เป็นลูกตัวแม่ครับเป็นลูกอายุได้3 เดือนกว่าครับ
ครับผม
ถึงเขา4 เดือนเลยนะครับเนี่ย
ลูกจะเข้า4 เดือนเป็นลูกพ่อไหนครับลูกบอ
อันนี้เป็นลูกของเงินฮุตตันครับเนี่ย
ลูกสาวฮุตตัน 999/1 ครับผมพี่น้องครับ 3 จากเข่า 4 เดือน
ครับผมให้ลูกเก่งพวกละบึกเลยครับไทยบึกเลยตัวนี้
ครับ อันนี้เป็นลูกที่ใดเพิ่นครับ
อันนี้ลูกแรกได้ครับเนี่ย
เป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องแม่ทับไป
ครับผม ยังครับ
อันนี้แม่ว่างเด้อพี่น้องเด้อแม่ทองว่างครับแม่ลูกลูกโตแม่ครับลูกนี่เป็นลูกสาวฮุตตัน 999/1 อายุจะ4 เดือนครับเบิ้งเหลี่ยมโตทรงโตพี่น้องครับงามสมส่วนเด้อตัวนี้
ครับผมงามครับเนี่ยว่าเป็นตัวน้อยนะครับเนี่ยบึกเลยครับเนี่ย
นี่ครับ สมส่วนเพิ่นเล่นแหละครับผมคู่นี้ครับแม่ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ 145บวกเลยครับเนี่ย
145บวกเด้อโตแม่เพิ่นพี่น้องเอานี่ครับ นี่ครับ เบิ้งเอานะครับเนาะเบิ้งไทยเบิ้งหลังนะครับเด้อครับ
ครับผม
กกหางครับเครื่องดำโตแม่ครับเลี่ยมโตดีครับผมพี่น้องเอา
แมนครับ
งัวบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ประกันเลยครับเนี่ย
นี่ครับประกันตำหนิให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมคัดมาให้แล้วพี่น้องครับผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะมื้อนี้ชุดนี้ครับคู่แม่ลูกลูกตัวแม่ครับแม่สดๆลูกสวยๆใจลูกเทพๆครับผมพี่น้องครับอ่ะคู่นี้ครับโคมนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
งามๆนะ 26,500ครับ
26,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ปันพี่ปันน้องเลยครับเนี่ย
แม่ลูก ลูกโตแม่ครับผมเอานี่ครับแม่ลูกเทียบๆครับลูกพอพันธุ์ดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมฮุตตัน999ครับผู้ใดกำลังหาครับอยากได้ครับชุดนี้ก็แนะนำเด้อพี่น้องครับเป็นชุดแนะนำได้ละเอานี่ครับ 26,500 บาทท้ายโยนต้นเด้อพี่น้องเด้อตัวลูกเพิ่น
ครับผมถ่ายเต็มตึกแล้วครับน้ำนมดีครับเนี่ย
เอานี่ครับ เอา ครับราคาเกษตรกรเขาจับต้องได้พี่น้องครับ เอาไปต่อได้อีกหลายเติบเด้อพี่น้องครับผมเอาทรงใจลูกได้อีกหลายตัวครับแม่แบบนี้ครับ
แมนครับ ลูกแรกอยู่ครับเนี่ย
นี่งามๆเลยแม่สดๆครับ บัดนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์ หาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับไปเบิ้งเบอร์หาครับพี่น้องบัดนี้ นี่ครับเบอร์หาบัดนี้พี่น้องครับผมเบอร์หานี่ก็เป็นคู่แม่ลูกลูกตัวแม่คือกันครับอันนี้ลูกได้จักเดือนละครับ
อันนี้นะครับลูกได้สิเข้า2 เดือนเลยได้ครับเนี่ย
ลูกจะเข้า2 เดือนลูกนี่แขนอันตันเลยพี่น้องครับ
โอ้ใจลูกงามคักครับนี่ว่าแม่นี่ครับ
งามงามพี่น้องครับเบิ้งโตลูกเพิ่นนี่ครับทรงโตดี
งาม โอ้งามคักอีหลีครับแม่นี่ผมว่านี่ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับนี่งามสุดยอดนะครับ
ครับ เอา ครับ โตลูกนี่เป็นลูกพ่อใดครับ
อันนี้ลูกเคฟ68ครับนี่
ลูก KF68 เด้อพี่น้องเด้อครับผม
ครับผม
ลูกเจ้ากาเลตครับ KF68 ครับโอ้งามครับตัวนี้ลูกใจลูกเทพเลยพี่น้องครับแม่
ใจลูกเทพแม่กับอ่างงามบ่มีตำหนิจักแนวครับนี่
<laughs> ครับ แม่แบบนี้พี่น้องครับ
บ่มีด่างจักหมองครับเนี่ย
ใจลูกดี ครับ อันนี้เป็นลูกที่ไหนเพิ่นครับ
ลูกตัวที่2ครับเนี่ย
ลูกโตที่2เด้อพี่น้องเด้อครับนี่ครับ
แดงดีสีเข้มจนใหม่เลยครับนี่
นี่ครับแม่อ่างๆเงี้ยๆหนาๆจังซี่ครับผมพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อครับ
เป็นงัวเลี้ยงจังไดกับบ่จอยครับเด้ครับเนี่ยเป็นงัวดูกหมูอีหลีครับเนี่ยเป็นให้ลูกนี่เทพๆเลยครับบดๆเลย
<laughs> ครับ นี่ครับ ตันๆเลยพี่น้องครับผมเอา
พัวหางลากดินเลยครับพัวหางใหญ่ๆเลยนี่
ครับ ไถ่ลามเด้อพี่น้องเด้อครับผมไถ่ใหญ่ๆจังซี่ครับแม่อ่างๆใหญ่ๆใจลูกอยู่ๆย่นๆๆแม่ลูกลูกโตแม่เด้อพี่น้องเด้อคู่นี้ครับผม
เหมาะสำหรับประหยัดแม่บอกแม่พันธุ์เลยครับ
นี่ ครับผมผู้ใดกำลังหาเนาะพี่น้องเนาะครับผมลูกโตที่2พะนะครับเอาประมาณ2
ครับผม
เดือนมาติ
ครับที่เขา2 เดือนแล้วครับนี่
สิเข้า2 เดือนมึงพี่น้องครับผมหลังแตกไม่ยากอยู่ไหมมึง
แมนครับนี่
ครับนี่ไหมหลังแตกไม่ยากไหมสิ2 เดือนไหมครับเบิ้งครับเบิ้งโตลูกเพิ่นครับการใจลูกแม่นี่ดีครับอีหลีพี่น้องครับเอาครับผมฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่ครับ
เอาปันเพียปันน้องคือเก่าล่ะครับ 28,000 ครับ
28,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อคู่นี้ครับผม
ครับ ครับผมจาก 33,000เบาดอกปันเพียปันน้องเลย
นี่ครับ นี่ 33,000บ่เอานะพี่น้องครับมื้อนี้สิเอา
ครับผม
เท่าไหร่ก่อนเสียวเท่าไหร่ก่อน
28,000ครับเนี่ย
28,000นะบ่ได้เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อครับ
ครับผม
นี่ครับ 28,000 บาทเด้อครับเด้อ นี่ ครับผู้ใดหาเนาะครับเนาะอยากได้ก็เฝ้ามาเอาเลยพี่น้องครับผมโทรไว้ได้ก่อนเด้อแบบนี้ครับ
แมนครับโทรไว้ได้ก่อนครับผมนี่ครับ
นี่ครับ แม่ใจลูกเทียบๆงามๆจังซี่พี่น้องครับนมก็สิหวานเขาอยู่แหละบงทรง
โอ้ยว่าน้ำนมดีครับเนี่ยมึงลูกกำลังหลังแตกครับผลนอกตั้งโจโก้
นี่ครับ เอา ครับ เบอร์ต่อไปครับ
ครับผม
อ่ะพี่น้องครับผมมาเบิ้งคู่ปิดท้ายได้บ่เนี่ยครับผมคู่นี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ครับผมพี่น้องครับอ่ะชุดนี้ครับรายละเอียดครับแม่ลูกลูกตัวแม่จังไหนครับรายละเอียดเพิ่น
ตัวนี้นะครับเป็นลูกตัวแม่นะครับลูกสาวได้5 เดือนครับแม่ผสมกับช็อกโกแลตสิเข้า2 เดือนแล้วครับนี่
นี่ครับลูกสาวหาเดือนแม่ผสมช็อกโกแลต
ครับผม
จะเข้า
2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนผ่านรอบเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยผ่านรอบเป็นรุ่นได้เลยครับนี่เป็นรุ่นซื้อ2รุ่น3เลยครับคมนี่
ครับ อันนี้ ครับ 2รุ่น3ตัวลูกนี่เป็นลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ป่ะครับ
ครับผม
ตัวนี้กับลูกช็อกโกแลตกันครับนี่
นี่ครับลูกสาวช็อกโกแลตคือกันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับ นี่เบื้องตัวลูกครับเบื้องการใจลูกพี่น้องครับลูกนี่แดงเข้มแดงใหม่ๆเลยเด้อพี่น้องเด้อถือแดดนี่ทั้งแดงครับเครื่องดำครับกกหางใหญ่ครับผมพี่น้องครับขอแข้งขาถุงเท้าดำเบื้องหน้าตาครับเรื่องของเม็ดสีแดงเข้มแดงใหม่อีหลีแม่นี่ออกสีบักตาลสุกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับแม่ใหญ่ๆยาวๆเลยครับนี่ได้ความใหญ่ความยาวความสดครับลูกแรกเด้อครับนี่
ครับผม ครับแม่ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
เฉียด105พุ่นเด้อครับนี่
เบียดเบียด105เด้อพี่น้องเด้อครับผมเอานี่ครับส่วนสูง100เบียดเบียด150นะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผมนี่ครับเมืองตัวแม่เพิ่น
ครับพวกหางงามๆเลยครับนี่
ครับ ครับอันนี้เอาไปรุ่นเด้อพี่น้องเด้อผ่านรอบเร็วเรียบร้อยเด้อครับเด้อ
เอาเป็นรุ่นได้เลยครับนี่คือผสมให้แล้วครับที่เขา2
ครับ
เดือนแล้วครับนี่
ครับจะเข้า2 เดือนจริงๆตรวจกับตรวจได้นะพี่น้องอันนี้ครับผม
แม่นแม่นครับ
นี่ครับ พาเบิ้งนะครับ มาทางพี่ดูลูก ครับ นี่ครับเบิ้งตัวลูกเพิ่นตัวลูกเพิ่นนี่แดงดีสีเสมอเด้อพี่น้องเด้อสองฟังครับผมบ่
ครับผม
มีฟิลดอกพี่น้องครับผม
ครับ
สีคือกันหมดนะครับเนาะ ครับเอา
เดี๋ยวได้ลูกมาก่อนครับ
ครับ นี่ครับเบิ้งตัวแม่ถาก็ได้พี่น้องครับผม
แม่นี่ยาวดีครับนี่หูๆเคียงๆเลยครับนี่
นี่ครับเป็นง้อลูกที่ใดก่อน
ลูกแรกได้ครับเนี่ย
เป็นง้อลูกแรกดิพี่น้อง
ครับผม
ครับนี่ครับเอาไปรุ่นเอา2ได้รุ่น3เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับผมครูนี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกนี่เป็นลูกสาว ช็อกโกแลตครับแม่กับผสมกับช็อกโกแลตไว้เอกสารใบหลอดมีให้
แม่นครับ แม่นครับมีครับ
มีให้ครบเด้อพี่น้องเด้อทุกอย่างเนาะครับเนาะครับ นี่ครับทั้งตัวแม่ทั้งตัวลูกเนาะ
ครับผม
ครับผมนี่ครับ เอา ครับงามๆครับ <laughs> นี่ว่าดึงเสียกแมวทางนี้ดูครับวนโตดู
ครับผม
เบื้องทางยางพี่น้องเบื้องทางยางครับ
มึงทายางเลยครับนี่
เบื้องทางยางผมเสียวตัวแม่ตัวลูกมาทางพี่สิมาให้วะนะครับนี่ครับตัวนี้จะพาเบิ้ง
ครับผม หูเชียงเคียงครับนี่
ครับ
หูเชียงเคียงจับได้ใบได้ครับงัว
นี่ครับวนโตเด้อพี่น้องครับจะได้เบิ้งตัวลูกเพิ่น นี่
ครับผม
ลูกเข่าขางพุ่นพี่น้องครับผมมันย้อนแสงแต่ว่ากะ พยายามให้เบิ้งทุกมุมแหละครับนี่ครับเบิ้งทางยางพี่น้องครับงัวหูเชื่องครับจับได้ใบได้ครับ
ครับผม แม่นครับ
ผู้เฒ่าผู้โถก็เลี้ยงได้เด้อพี่น้องขันจังซี่
แม่นแม่นครับหูเลยครับนี่
นี่ครับเอามีลูกมีหลานก็เอาไปลูกหลานเลี้ยงได้ครับผมว่าจะเกี่ยวหญ้าเป็นครับ <laughs> เอาครับคู่นี้ครับว่าเท่าไหร่ครับ
แม่นครับ อันนี้นะครับจาก 35,000 เบ้าได้ครับนี่
ครับ
ลดให้พี่น้องพิเศษเลยครับผมนี่
เสียวเท่าไหร่บ่เนี่ย
32,000 บาทครับ
32,000 บาทครับผมพี่น้องครับ
ได้รุ่น 3ได้ครับนี่
เอา นี่ครับ2รุ่น3ครับ
ครับผม
35,000บ่
ครับ
เอา
ครับผม
32ครับมาต่อรองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับ ผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะครับ แดงดีแดงครับโพดแดงโบ๊ทฉ่ำๆเลยล่ะครับ
แมนครับ
นี่ครับอันนี้เบิ่งยาวแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเมื่อกี้เอาแดดกับบดไปน้ำครับผม นี่ครับ เบิ่งสีเพิ่นครับผมพี่น้อง เรื่องเฉดสีนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ
แม่นครับ นี่ บ่มีด่างจักหม่องครับ
แม่ก็หางลามท้าย นี่ครับ ย่างไปคือจะเป็นคลองอุลูดพุ่น นำหนทางสูง
แม่น
ครับ หางลากดินบ่มีหยังดอกพี่น้องครับ เอา นี่แดดมาแล้วพี่น้องครับ เบิ่งใส่แดดครับ
เอา
คู่นี้เด้อครับเด้อครับผม สองเอาไปรุ่นสามครับ ย้ำราคาอีกรอบหนึ่ง 35 บ่เอา 32,000 มาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ต่อรองได้ครับ
นี่ครับ มาต่อรองกันเอาครับ คู่นี้ครับผม เอา งามๆ เลย มื้อนี้ครับ มีอยู่นี่ทั้งหมดจักเบอร์ก่อนเหรอ
มีหกเบอร์ครับ
หกเบอร์พี่น้องครับ แต่ละโตแต่ละโคม ถ้ารายละเอียดใดผมบ่าวรุดถามให้บ่ครบบ่ชัดเจนพี่น้องสามารถติดต่อกับอีพ่อเราได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับผม
แบบโทรไว้ได้ก่อนคือเก่าครับ จัดโปรคือเก่าครับ
เออ โปรคือเก่านะพี่น้องครับ
ทุกคลิปนะครับผม
ครับ อยากจะเบิ่งตัวจริง
ครับ
มาเบิ่งได้ไสครับ
ที่บ้านวังหินครับ ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับผม เบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรติดต่อกับ 0967409209 ครับ
ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มีฝากพี่ฝากน้อง ต้อนพี่ต้อนน้องอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับผม กันโทรได้ทุก 24 ชั่วโมงครับ โทรมาเลย ยามค่ำยามคืนก็โทรมาได้ครับผม
ครับผม เปิดตลอด 24
ครับผม ครับ ต้อนรับพี่น้องเสมอนะครับ
ครับผม อ่ะ
ได้ดีกับบริการส่งให้พี่น้องฟรีคือเก่าครับ
ครับผม อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มีแค่นี้เนาะ
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ